อย่าคำนึงถึงอดีตที่ผ่านไปแล้วด้วยอะไรทั้งหวานชื่นคืนขมระทมทุกข์ของกวงจิตที่ผ่านมาเหมือนสายน้ำที่ไหลไปแล้วไม่ยอมหูนกลับคืนมาอย่าห่วงใยถึงอนาคตยังมาไม่ถึงเพราะเราไม่สามารถจะรับประกันกับตนเองได้มืออื่นนี่ซิมีบอมมันสิมับสบอจังน้อยนี้ว่าสัต จึงบอกว่าไม่พึงกำนึงถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตัทตัตถวิปัสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทรามณนพูหายเยผู้ใดเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉเพราะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่ม่อนแง่นคลรแคลนพนึงพ่อคูณอาการเช่นนั้นไว้ คำนี้มีความหมายลึกซึ้งอะไรล่ะคือธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหนะ้ามันเกิดอยู่ดูนี่ธรรมนั่นแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างจึงเรียกว่าธรรมอลมหายใจเขานั่นก็ธรรมลมหายใจออกนั่นก็ธรรมน้าแม่มาแม่อยู่นี่ตั้งแต่เกิดจนป่านนี้บ้านเดียวเศร้าเมื่อยจะเถื่อนเฉพาะหน้าเนี่ยผู้มันเขา จังว่าเห็นทมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอยู่นี้ก็หันใจอยู่นี้อยู่หันก็หันใจอยู่หันไม่งอนแง่ง่อนแ,นอนแขนพอกฟูนอาการที่รู้อย่างนั้นไว้ความคิดเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้รู้มันขณะดนี้ความคิดปัจจุบันนี้ถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นผู้เข้าถึงปัจจุบันธรรม อดีตก็ไม่อยู่อนาคตก็ไม่อยู่ชีวิตจริงๆอยู่ในปัจจุบันนี้ไม่ได้อยู่ที่อดีตไม่ได้อยู่ที่อนาคตเมื่อมาถึงปัจจุบันเห็นได้อย่างชัดเจนก็จะไม่มีความทุกข์เพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราไม่ค่อยจะอยู่กับปัจจุบันนั่งอยู่ในหุ่นคืดเมื่อบา้านคืดไปหาปีกากปีกรปกรนคืดวิ่งสาดหน้าพวกกมีเดียวเนี่ยเจ้าของนั่งเนเทินอยู่นี่มันหลับหนีจาก ที่นี่ถึงบทสรุปอีกบทหนึ่งถ้ามันคิดมากก็วาวาเชวกิจมาตับปังโกจัญญามลนังสุเวนหิโนสังฆลันเตนมหาเตเนนมาจุนามืออืนีสิตายกบกูวัาจัน oh จากสิตายเหมื่อไหนไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ว่าความตายจะมาถึงแม้พรุ่งนี้เพราะเราไม่สามารถผัดเพี้ยนกับพระยามัจจุราชผู้มีเสนาม,มากได้ เพราะฉะนั้นผู้ใดเป็นผู้ไม่ประมาทเอวังวิหาริมาตาเปิงอโหระตมะตันทิตังตังเวพทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนีมุนีเจ้าผู้สงบก,กล่าวเรียกบ,บุคคลผู้มีความเพียร ไม่เกียรติคานอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนว่าชีวิตเขาเป็นอยู่ได้แม้เพียงคืนเดียวราตรีเดียวก็มีค่าอย่างน่าชมโยจะวัชตังชีเวทุสีโลอัสมาหิโตเอกาหังชีวิตตังเสยโยสิรวันตัสสัชายินโนมีชีวิตผ่านมาร้อยปีแต่ไม่มีคุณมีค่าไม่รักษาศีลไม่พั่มเพียนภาวนาเพียนเพ่งพิจารณา สู้ชีวิตวันนี้คืนนี้เพียงวันเดียวไม่ได้ประเสริฐกว่า